สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Specphone ที วี ทุกคน ล่าสุดนั้น ASUS ประเทศไทยเตรียมปล่อยโทรศัพท์มือถือ ASUS Zenfone ทู Laser อีกรุ่นออกมาแล้วค่ะ โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุด และมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หก นิ้ว ระบบปฏิบัติการภายในนั้นเป็น Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop ครอบทับด้วย ASUS Zen ยู ไอ ซี พี ยู ภายในจะเป็น Snapdragon หกหนึ่งหก ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แรมภายในให้มา สาม กิกะไบต์ค่ะ หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี และเลเซอร์โฟกัส กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับการวางจำหน่ายของ ASUS Zenfone ทู Laser แซด อี หกศูนย์หนึ่ง เค แอล นั้นคาดว่าอีกไม่นานคงจะวางขายตามหน้าร้านทั่วไป และเชื่อว่าจะสามารถหาซื้อได้ในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบหก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ